สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาตลาดเลาะซื้อขายเห็ด ตลาดของป่าเนาะพี่น้องเนาะ ป่าอีหลีเด้อพี่น้อง มาซื้อเห็ดอยู่ตลาดทางในเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เป็นตลาดดอก เป็นป่า ป่าบ้านคันนาพี่น้อง มาเบิ่งเห็ด มาจับซื้อเห็ด เบิ่งการซื้อขายเห็ดพี่น้อง
มีตูมไหม
จักนี้จักบาทนะ
โอ้ เห็ดไข่กับเห็ดเขียว เห็ดเขียวหลาย
มันเขียวหลาย จักบาทเพิ่นเด้
200
200 เอ้า ทางพุ่นเป็นได มาเบิ่งการซื้อขายเห็ดในบ้าน ในป่าเด้อพี่น้อง นี่ก็ยายก็ไปเก็บเอง บ่ขาย
เก็บเอง
ขาย 200 แพงอยู่
ไปเอาไปหยังนั่น แถวไปหยัง
เอา 10 บาท
เอา 10 บาท 10 บาทพอได้ไปเป๊กนะ
เอาไปเลย เอาไปเลย เดี๋ยวเอา มีดบ่อยเด้อ มีดนะ มีดบ่อย
มีดข่อย แถมมีดเพิ่นเลยเด้อ มาแต่เช้าปานใด เข้าไปแต่เช้าปานใด
ครับ เช้าอยู่ครับ
เช้าอยู่ นี่ออกเข้ามาอีกบ่นี่
มันออก
เข้ามาอีกไหม
หลายแล้ว
ว่าสิไปเอาเห็ดดำอยู่
เห็ดน้ำผึ้งอยู่ไส
เห็ดดำครับ ไปเอาเห็ดดำ
เดี๋ยวไปเห็ดระโงกอย่างหลาย ตัวจะเขาด้วย คันว่าสิเห็นมันสิเป็นของเพิ่น
พี่เราขึ้นตกปืน
บัดนี้เป็นของไผของมันเนาะ
ขึ้นไม่โตแฮตงา
ใส่ต้นนั้นจักบาท เขาบ่ได้ขาย เขามาเก็บ
มีแต่สิซื้อตื่ม
แต่เห็ดนี่นะ
เห็ดไข่ เห็ดไข่งาม
เขาไม่เก็บเลยเนี่ย เห็ดเนี่ย
เขาเอิ้นเห็ดอีหยัง เห็ดอีหยัง
เห็ดแดงมั้งคะ
เห็ดนาแลบ่ บ้านเฮาเอิ้น
เห็ดแดงนาแลนั่นแหละ แต่เขาไม่เก็บ
เหรอ
หนูว่าเหมือนเขาบ้านเขาไม่เก็บเพราะมันเยอะมาก
เห็ดลังแล
เห็ดนาแล ลังแล นาแล นาแล
แต่บางบ้านเขาไม่เก็บเด้นี่
ก็บ้านเฮาเนี่ยเอาหมดเลยเหรอ
ใช่ แต่บ้านเราเอา
มาแต่คืนบ่ มาแต่คืนเลยบ่
มาถึงนี่ 6-7 โมงแล้ว
เหรอ
7 6 โมงเนาะ ถึง 6 โมงเนาะ ประมาณนี้
เอาไปอีกบ่ฮะนี่
อ่ะ ออกค่ะ เอามาเก็บก่อนมันหนัก
พี่น้อง มาอีกคันหนึ่ง โอ้ คันนี้มืออาชีพแท้ฮะนี่
เอาคันตึงเดี๋ยวมอไซค์
ว่าจอดไกลแท้ มาจอดพี่ เบิ่งพี่น้องมาหาเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดมีทั้งแง่บดแดงพี่น้อง บ้านพิกัดบ้านคะนาเด้อพี่น้อง บ้านคะนา ตำบลตาตุ่ม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เต็ม เต็ม เห็ดระโงก ก็ลองให้กันพี่น้อง
เอาจักบาท
เห็ดไข่ เห็ดระโงก นี่เห็ดไข่
อันนี้ก็
ได้บ่ครึ่งกิโล
บ่ฮู้คือกัน ตายบ่
นี่เห็ดอีหยัง
ตับเต่า ตับเต่า เห็ดตับเต่า
เต่าขึ้นอยู่ริมเถาหญ้านาง เอาจักบาทว่ากันมานี่
เออ
อันนี้อยู่ประมาณตา
เต่านะ
ยังไม่ด้วยเนาะ
100
นี่เนี่ย อันนี้ 100
100
อันนี้ดิ
อันนี้เท่าไหร่บ่อันนี้
โอ้ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ด
เห็ดตับเต่า เอาไป เอาไป 100 ไหม
จ้า เอา
เอาแล้ว
เอาให้ 100
เอาไป
เขาสิเอาอยู่
จะเอามันบ่ นี่เพิ่นว่าตัวนี้เพิ่นสิให้จักบาทนี่
ตัวนี้เพิ่นบ่ทันว่า ตัวนี้จักบาท
จ้า เดี๋ยวหนูเอา เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่
บ่ ข่อยนี่ล่ะสิเอา นี่ข่อยจะเอาตัวนี้นำ ทั้งเบิด 150 บ่
นั่นเลย เอาไหม
อ๋อ เด้งแต่แล้วแต่
เออ
เออ แล้วแต่ 150 ปิดการซื้อเห็ดในป่าเนาะพี่น้อง นี่เห็ด เห็ดหลายอย่าง เห็ดเขียว
เอ้ย อม หอบเตี้ย หอบเตี้ยเลย ตีเลย
โอ้ ยาย ย่างหลังโก้งๆ ยังไปเก็บเห็ดนำเขาเสย คุณทางพุ้นก็ขายพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้อง มาหลายคัน
พูดถึงเปิ้ลไม่ได้นี่ มันจะชิมเรื่องหมด
ไอ้ยายได้หยัง บักลูกลำดวนพี่น้อง ไปขึ้นมาบ่เสีย ป๊าดพี่น้อง ขายยังไงยายนี่
โลละ 100
โลละ 100 โลละ 100 เด้อพี่น้อง ลูกลำดวนมึงพี่น้อง
คนเดินข้างใต้เยอะ
ลูกลำดวน
คนเดินเยอะแยะแล้วผมจะตัดยังไง
พอเราหั่นลงมาคนก็กินทั้งล่างหมด
เฮ้ย บ่เหลือแล้ว นั่นก็ เอ๊ะ กะต่าไผวะ ไปเบิ่ง ของลุง ลุงเอาลงมาให้หน่อย
ยายได้มาแต่เช้าไปยาย โอ้ ยายเต็มกะต่าหมอกกอกพี่น้อง คุณ
อันนั้นมีแต่โต
ตัวบานเนี่ยเนาะ บานแห้ง อันนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ถ้ายายเด้ มาแต่เช้าบ่
เออ มาฮอดที่บ่ทันได้แจ้งจ้ะ
บ่ทันได้แจ้ง เออ มาแต่ทางไหน
แล้วภูลำดวนพุ้นจ้ะ
ลำดวน ภูลำดวน เห็ดเผิ้งดำ อันนี้เห็ดระโงก ระโงกเหลืองเนาะ
จ้ะ
นี่ระโงกขาวพี่น้อง ไป ขอบคุณหลายๆ ล่ะ ให้บักลำดวนชิม กำลังบ่ทันแก่ดีปานใดตัวนี้ โอเค ขอบคุณหลายๆ บ่ โอ้ เต็มตา พี่น้อง พี่น้อง
ขายไหม ขายไหม
กินไหมลำดวน เมื่อกี้พี่เก็บไปกึ่ง ให้น้องเบลเก็บให้
วันนี้เห็ดไม่สวยเลย
เห็ดบ่งามมื้อนี้ เห็ดระโงกพี่น้อง โลเท่าไหร่เห็ดระโงก
อันนี้ของตาก่อนนะพี่ อันนี้ของตา
250 โอ้ย
ค่ะ อันกันหนึ่งก่อน
ตัวนั้นก็เต็มหมอกกอกพี่น้อง หอมบ่ยาย เห็ดไข่มันหอม เอาสั่งมึงตัวนี้
เอาเท่าไหร่นะ
โล 7 ขนาดโล 7 หรือ 8 ขนาดโลเท่าไหร่
โว้ หนูมาซื้อของ
โล 8
เออ โล 8 ข้างนั้นสิขาดขีดหนึ่งนะ แต่ที่เหลือโล 7 ค่ะ
โล 7
แม่น อันนี้โล 7 เดี๋ยวเด้อตา
โล 7
นี่ นี่
จ่ายแล้ว จ่ายแล้ว นี่ของตาด้วยเนาะ โลหนึ่ง
อันนี้เด้อตาของตา อันนี้นะ
การซื้อขายเห็ด นี่ในป่าเห็ดเลยพี่น้อง
หนูก็เลยเตลิดมาบ้าน
นี่พี่น้อง โลละ 100 ทั้งนั้นจมไปเลยเป็นบ่ ฮะ อุ้ย
เดี๋ยวถ่ายก่อน ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน
ยายคนนี้คือเก็บเห็ดได้งาม คนงามเลยปะ
โอ้ย ถ่าย
อ้าตัว เห็ดได้ไปเก็บได้งามแท้
งามคือเจ้าของ
รักษาดีคักเนาะ เห็ดระโงกล้วนๆ พี่น้อง น้องเปิ้ลเอาหมดแล้วเหรอนี่ น้องเปิ้ลเอาหมดแล้วเหรอ
นี่จะเอาเห็ดตะไคร้
เก็บออกมาจากป่าพี่น้อง เก็บออกมาจากป่า เขาออกมาขายอยู่นี่เลย ก็ค่อยกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เก็บออกมาจากป่าเขา ป่าบ้านคันนาเลยพี่น้อง บ้านคันนา ตำบลตาตุ่ม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง นี่แหละเบิ่งบรรยากาศ มีฮอดรถขายน้ำขายเป๊ปซี่พี่น้อง ทางคุณรัวละรัวละอีหยังกันทางคุณ ปฏิเมียนเห็ดแหล้วเนาะ บักดวนเด้อพี่น้อง โลละ 100 บักลำดวน โอ้
ให้เพื่อน
ได้
เล็กๆ เลย
คนออกมาจากป่าพี่น้อง ออกมาจากป่านี่แหละ มืออาชีพเขาจะเป็นจังซี่แหละ พายไอ้นี่ผลไม้นำ โอ้ ถ้ากระต่าซักผ้านำคน เห็ดสิหลายๆ แม่นบ่
ขายจักบาทอะ แป้งโงกตาได้ไหม
ระโงกมีระโงกเหลืองอยู่น้อย
ๆ เอามีแต่เห็ดเขาไข่
เหลืองสองดอก
น้องนายเขาไข่เบิด
บ้าน
มันฝนบ่ตา
ฝนมาตกดิ
มันออกต้นมันก็เข้าแล้วเนาะ
ซื้อไปทำ ขายต่อให้หนูบ้าง บ่อยากได้เห็ดไข่ หนูจะซื้อไปทำ อยากรีบลง นั่งรอแป๊บนึงก็ได้พี่ เดี๋ยวเขาก็มา
ป้าเขารีบซื้อ เขารีบจะไปแล้วเลย ซื้อแล้วเขาก็ไปเลย
4 ขีดลูก
ป้าแล้วนี่เขาจะ เห็ดไข่บอก
เห็ดไข่ อันนี้เห็ดไข่แยกต่างหากเลยนะ
เนี่ยมากินให้กินนี่ 300 บาทค่ะ อันนี้ก็ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ยายรีบซื้อ ยายจะรีบลง
กะต่านั่น 150 พี่น้อง กะต่านะ อันนี้จักบาทกะต่านี่ เหมาจักบาทยาย
150 ค่ะ
150 คือกัน โอ้ สั่งมาพอเนาะ
อันนี้เห็ดบดดินกินเป็นบ่
อันนี้ 100 บ่กะต่านี่
บ่ อันนี้เก็บเองเจ้าของ
โอ้โห คือฝีมือแท้วะ บ่มีกะต่าใส่ดอก 150
งามอยู่
งามอยู่
กินหรอกมันจะหก
ขาของ บรรยากาศเก็บเห็ดอยู่ป่าเนาะ ม่วนกุ๊บพี่น้อง นี่เหมารถตู้มาเป็นคันเลยมัน
แล้วก็อันนั้นงมลงนะ งมทางอันนั้นมันลง ทางอันนั้นมันหงายมันขึ้น
เต็มแล้ว มีแต่ผัก เขาขายหมดแล้ว
ตัวนี้ผู้ใดเก็บให้
โอ้ ก็เพิ่นก็เห็นเหลืองๆ เห็ดระโงก เพิ่นก็เก็บมาให้เด้
เห็ดเหลืองจริง
ๆ มันระงาก
ระงาก เห็ดระงาก
มันไม่ใช่ระโงก มันเป็นระงาก
ระงากเหลืองไง
นี่แหละเขาเก็บมา
มันเป็นระงาก
เป็นระงาก
อันนั้น
มันเป็นเห็ดยาง
อันนี้ก็
เห็ดยาง เห็ดยางตัวนั้น
อันนี้ก็กินไม่ได้
ได้ ผู้เขากินก็กินเหมือนกัน
เห็ดยางกินไม่ได้
ผู้เขากินก็กินอยู่
บางคนเขาก็กินเหมือนกัน
หนูบ่ได้เซียนเห็ด แต่ว่าอันไหนหนูกินบ่ได้ หนูก็
บ่เชื่อดอก ใครก็บ่เชื่อดอก มาได้
เต็มรถพี่น้องครับนี่ เมือแล้ว ขายที่ละกะต่าเท่าไหร่ก็ขายมาที่ละ
นี่ ป้าแกก็ซื้อ
เห็ดไข่คือ ลาเห็ดไข่ลูก
นี่ นี่ใครจะซื้อเห็ดเด้อ
ระโงกอยู่ข้างล่าง
ระโงกอีก 600 เหรอ ตะกร้าใหญ่อยู่นะ นี่ นี่เห็ดนี่
จักบาท จักบาทนี่
600 นี่เหมาเลย ไข่ เห็ดตัวเนี้ยกิโล 250 แล้ว 200
ก็ได้ขึ้นเป็นโพนเลยเนาะนี่เนาะ
เขาขาย 200
สรุปกะต่านี่เท่าไหร่ กะต่านี่บอกดี
โอ้ย ไม่มีระโงกอยู่ข้างล่าง
ใช่
ต้องสร้างนั่นนะอีหลานนะ
บรรยากาศไปเรื่อยๆ พี่น้อง เอาเป็นถุงเป็นถุงเลยนี่ นี่มัดเป็นถุง ถุงเท่าไหร่นี่
เขาขายไปเลยปะ มันเฒ่าเบิดแล้ว
มันเฒ่าหมดแล้ว เอาไปเฮ็ด
คนขายเบิดแล้ววะ อันดีมาแล้ว
หมดแล้ว เต็ม เออ พี่น้อง เต็มเลย มีแต่เห็ดบาน
แบ่งเอาเลยว่ะ เอาหมดเลย
มันกี่โลนั่นน่ะ
3 โลได้อยู่ เออ สั่งเอาแต่สั่งมาสั่งมัน
หมดเลยก็ได้ตัว ทำไมขายเท่ากับข้างล่างเลยอ่ะ ข้างล่างขาย
เพิ่นไปรับมาคือกัน
ไปเก็บไปหาไปรับ
เพิ่นรับมา ตะกร้าเท่าไหร่
6 โลอยู่ว่าซั่น
300 บ่ได้บ่ 6 โลครึ่ง
เหมาเบิดนี่แหม เพิ่นเหมา
ไปจะขึ้นได้บ่
มันเขาจบ
เดี๋ยวเอาแม่
จบบ่ได้บ่ 300 กว่า
300 เอาไป ผมจะเอาไปกินนี่แม่ ผมว่ามาขายดิ ผมจะเอาไปยังไง
เห็ดไข่เห็ดระโงก
แต่ว่าเห็ดเพิ่นงามอีหลี เพราะว่าเพิ่นไปรับต่อมา คัดมาแล้ว
โอ้ เจ้า
ยาย มันมีแต่แบบนี้บ่ข้างล่างน่ะ
มีแต่โบ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ค้าไปรับมา
รับประกันเลย
เนี่ยนั่นบอกอยู่
โอ้ เพิ่นก็เป็นพ่อค้าคือกัน
โอ้ย ยายนี่มาเก็บเห็ดเบิ่งพี่น้อง
350 นี่เนาะ จ้ะ
โอ้ย คุณนายเดี๋ยวดู รู้มันดี โอเค เนาะ เออ อร่อยเลย
ผู้ละตาสองตาพี่น้อง ฮะ นี่หน้ารถนี่ นี่เดี๋ยวเจ้าหนึ่ง
ไหน ยายเห็ดมาขายบ่
ขายแล้ว เริ่มกลับกันแล้วพี่น้อง เริ่มเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มาก็มา กำลังมาก็มี เขาเหมาจักบาทยาย เหมาจักบาท
100
100
จ้า
นา 100 นี่เอาป่ะนี่ 100 นี่ มีเห็ดไข่กับเห็ดนี่ ใส่ของอีหล่าดิ ไปแล้วพี่น้อง แล่นรถไปเลย
สี่แหม
แล้วแต่เขาสิพาไป
โอ้ย มื้อนั้น
คนนำบ้านนี่ล่ะ ก็พาไปยัง
มื้อนั้นเขาพาลงไปข้างล่างพุ่น
ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้
ลงไปอีก เห็ดมันหลายจะลงไปอีก
ป่าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดป่าเห็ด ซื้อขายเห็ด เห็ดระโงกช่วงนี้ก็ 280 บวกเด้อพี่น้อง ถึง 350 งามๆ ดอกงามๆ เห็ดไข่ก็ออกหลายพี่น้อง นี่ก็บ่ายโมงแล้ว ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ เที่ยงแล้วปะ